ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า ห้องสะท้อนเสียง ในตึกเก่าหลังนั้น มีห้องหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้า เพราะต่อให้คุณพูดเบาแค่ไหน เสียงของคุณจะสะท้อนกลับมา แต่ไม่ใช่เสียงของคุณ หลังเหตุการณ์ของมินและเมหายตัวไป เจ้าของห้องเช่าตัดสินใจปิดตึกชั้นบนทั้งหมด แต่ไม่นานมีนักศึกษาชายคนหนึ่งชื่อนนท์มาขอเช่าห้องเพื่อทำโปรเจกต์เสียง นนท์บอกว่า เขาอยากบันทึกเสียงสะท้อนในพื้นที่จริงสำหรับงานวิจัยเรื่องคลื่นความถี่ในสถานที่ปิด ไม่มีใครเตือนเขา เพราะไม่มีใครอยากพูดถึงห้องนั้นอีก ห้องนั้นอยู่สุดทางเดินชั้นสี่ประตูไม้เก่ามีหมายเลขหลุดลอก ไม่มีชื่อ ไม่มีผู้เช่าคนก่อน พอเขาเปิดเข้าไป ความเงียบจู่ๆก็หนาวเย็นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนเสียงรอบตัวทั้งหมดหายไปทันที นนท์ตั้งเครื่องบันทึกเสียงไว้ตรงกลางห้อง ทดสอบพูดประโยคง่ายๆ นี่คือการบันทึกเสียงทดสอบครับ แล้วเขาก็เงี่ยหูฟัง เสียงที่กลับมาไม่ใช่เสียงของเขา นนท์คิดว่าเครื่องเพี้ยน เขาลองใหม่ แต่ยิ่งพูด เสียงสะท้อนก็ยิ่งเพี้ยน บางคำถูกพูดช้ากว่าเดิม บางประโยคเพิ่มขึ้นมาเอง เขาเริ่มกลัว แต่ก็ยังอดใจไม่ได้ นักวิจัยในตัวเขาอยากรู้ ใครพูดกลับมา เขาตะโกนใส่ไมค์ เธอเป็นใคร ความเงียบครู่หนึ่งก่อนเสียงสะท้อนตอบ ฉันอยู่ในเงา อย่ามอง นนท์หันไปทางผนังฝั่งขวา ที่นั่นมีเพียงกระจกบานเก่าที่ปิดไว้ด้วยผ้าดำ เขาดึงผ้าออก ภาพในกระจกสะท้อนห้องว่างเปล่า แต่ตรงมุมห้องนั้นมีร่างของหญิงสาวยืนอยู่ ร่างนั้นซีด ไม่มีตา และค่อยๆเงยหน้าขึ้น จนเสียงในห้องเริ่มสะท้อนกลับมา เสียงหัวเราะไม่หยุดเลย แม้ว่าเทปจะหยุดอัด รุ่งเช้า เจ้าของตึกขึ้นมาดู เพราะไฟห้องนั้นเปิดทั้งคืน พอเปิดประตูเข้าไป ในห้องไม่มีใคร มีเพียงเครื่องบันทึกเสียงที่ยังเปิดอยู่ ในนั้นมีเสียงนนท์พูดซ้ำๆ อย่าฟังเสียงฉัน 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 แต่ระหว่างเสียงนั้นมีอีกเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาเบาๆ เสียงผู้หญิง ฉันบอกแล้ว อย่ามอง หลังจากนั้นตึกทั้งหลังถูกปิดตาย แต่คนละแวกนั้นยังได้ยินเสียงประหลาดในยามดึก เสียงผู้หญิงร้องเบาๆ สลับกับเสียงชายหนุ่มตอบกลับ เหมือนบทสนทนาที่ไม่จบสิ้น สะท้อนก้องอยู่ในอากาศ ไม่มีวันเงียบลง ถ้าคุณเคยอยู่ในห้องที่เงียบมากพอ จนได้ยินเสียงของตัวเองสะท้อนกลับมา อย่าเพิ่งแน่ใจว่า เสียงนั้นคือคุณจริงๆ เพราะบางครั้ง สิ่งที่สะท้อนกลับมาอาจเป็นเสียงของใครอีกคน ที่ยังไม่ไปไหน ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ